ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
เอ้ยตายแล้วทุกคน มกราฟ้าใหม่ กำแพงเมืองจีน สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ปล่อยซีรีส์ฟอร์มยักษ์ออกมาชนกันรัวๆ คลิปที่แล้วจัดไป2เรื่อง คลิปนี้ยายจะมาเมาส์ต่ออีกสักเรื่องค่ะ นั่นก็คือซีรีส์ที่ยายรอคอยมายาวนานตั้งแต่ประกาศสร้าง ตำนานรักสวรรค์จันทรา ซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซีแนวเทพเซียน นำแสดงโดยนักแสดงสาวยอดนิยมสุดฮอต ไป๋ลู่ ที่ครั้งนี้ได้โคจรมาพบกับพระเอกหนุ่มหน้าหวานสายทะเลน อ๋าวรุ่ยเผิง มาสานต่อเรื่องราวความรักของสัจเทพเทียนชี กับเทพธิดาดาราจันทราเย่หมี จากซีรีส์ในดวงใจของใครหลายคน ตำนานรักสองสวรรค์ ครั้งนั้นทั้งคู่เป็นเพื่อนรักที่สนิทกันมาก กิจวัตรประจำก็คือตั้งวงชนแก้วเดินหมาก รู้ใจกันทุกเรื่อง แต่ที่สัจเทพเทียนชีไม่รู้สักนิดก็คือ เย่หมีแอบรักเขามาเนิ่นนาน เพราะว่าเขามัวแต่ปลื้มสร้างกู่นางเอกของภาคแรกค่ะ กว่าจะรู้ใจตนก็สาย เย่หมีสละตนเพื่อปกป้องเขาจากการเข้าสู่ทางมาร กลายเป็นรูปปั้นศิลาค่ะ ยังโชคดีที่เสี้ยวหนึ่งแห่งดวงจิตของนาง ได้มาเกิดใหม่ยังโลกมนุษย์ เป็นบุตรสาวเจ้าเมือง ชื่อว่าไปซั่ว แน่นอนว่าพ่อมะเขือม่วงของเรานะคะ ก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้ ด้วยความคิดถึงเพื่อนที่ตระหนักว่ารักลึกซึ้งสำคัญเกินกว่าเพื่อนจนใจเจ็บ จึงหาหนทางจะฟื้นคืนชีพให้เย่หมี ถึงขั้นเกิดอุบัติเหตุทำให้ดวงจิตหลุดจากร่างค่ะ ไปอวตารกลายเป็นฟานเยนะคะ ราชาปีศาจเจ้าตำหนักฮาวเย่บนโลกมนุษย์ ทั้งสองคนที่เคยรักกันมาก ต่างก็ลงมาเกิดใหม่ หน้าตาเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ความทรงจำสูญสิ้น เมื่อได้มาเจอกันอีกครั้ง จึงไม่แปลกที่จะจำกันไม่ได้ค่ะ เมื่อราชาปีศาจฟานเย่นะคะ ได้ไปขโมยศิลาไร้อาวรณ์จากเผ่าเซียน เพื่อหวังเปิดผนึกนำพลังมารักษาตนจากอาการบาดเจ็บ จากผนึกผลาญวิญญาณ7ดารา แต่ทำยังไงยังไงก็เปิดผนึกไม่ได้ค่ะ จนกระทั่งมาพบกับไปซั่ว มนุษย์ธรรมดาธรรมดาที่กลับทำให้ศิลาศักดิ์สิทธิ์มีปฏิกิริยาส่องแสงได้ แถมยังวาบเข้าไปสถิตยังร่างของนางอีกด้วย พระเอกของเราจึงประกาศอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของในตัวไปซั่วทันที ส่วนไปซัวนะคะ แม้จะรู้ว่าพระเอกมั่วและ แต่ด้วยความอัศจรรย์ของศิลาค่ะ ที่พานางและพระเอกไปยังมิติลึกลับนะคะทำให้นางได้พบกับเทพเซียน ผู้มีพระคุณที่เคยช่วยชีวิตนางและพี่สาวตอนเด็ก อันเป็นเหตุให้นางคลั่งอยากจะเป็นเซียน เพราะว่าหวังจะมีชีวิตยืนยาวพอจะตอบแทนบุญคุณได้นั่นเอง ก็ทำให้นางเอกนะคะ ไม่ได้ต่อต้านการอ้างสิทธิ์เพี้ยนๆรุนแรงอะไรค่ะ ยิ่งต่อมามีสถานการณ์ที่ทำให้คู่พระนางของเรานะคะ ต้องพึ่งพากัน เพราะหวังเปิดผนึกอาวรณ์ทั้งห้าของศิลาให้สำเร็จ ทั้งคู่ก็ได้จับมือเป็นพันธมิตรกันด้วยความจำเป็นค่ะ ออกเดินทางผจญภัยไปในดินแดนต่างๆ เรียนรู้ตัวตนที่แท้จริงของกันและกันนะคะ และถูกดึงดูดเข้าหากันอย่างง่ายดาย หลงรักกันสุดใจแบบยอมสละชีวิตตนเพื่ออีกฝ่ายได้ แบบไม่ต้องหยุดคิดใดๆเลย เมื่อดราม่าแรกก็เปิดมาแล้วนะคะ ว่าร่างมนุษย์ของไปซัวนั้น แบกรับการเปิดอาวรณ์ทั้งห้าไม่ไหว พระเอกก็ตัดใจจากการเปิดผนึกศิลาทันที โอ้ยยายเนี่ยซึ้งใจสุดๆค่ะ ซึ่งก็ต้องตามลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าทั้งคู่จะฝ่าด่านบรรดามารและเซียนตัวแสบทั้งหลาย รวมถึงดราม่าทั้งปวงได้สำเร็จหรือไม่ จนครองรักกันแบบ happy happy ได้หรือไม่นะคะ ส่วนตัวยายแอบกรี๊ดปลื้มใจไปกับความหล่อกรุบของพ่อหนุ่มอ๋าวรุ่ยเผิงมากๆเลย ตามคุณก็มานานนะคะ ตั้งแต่เรื่องลืมฝันร้ายด้วยใจแห่งรัก แล้วเรื่องเนี้ยก็เหมือนพลิกภาพจำจากสายฮามาเป็นสายโหดเย็นชา ซึ่งเขาก็แสดงได้ดีทำถึงมากๆค่ะ ในขณะที่ดุดุนางเอกนะคะ มีแบบบีบคอมั่งอะไรมั่ง แต่เคมีของทั้งคู่ก็คือดีงามมากๆเลยค่ะ คือมันถูกต้อง มันใช่ มันต้องใช่แน่ๆ คืออันเนี้ยก็ต้องยอมยกเครดิตให้ไป๋ลู่จริงๆค่ะ น้องเคมีสาธารณสุด เล่นคู่กับใครก็จิน อีกอย่างก็คือความต่อเนื่องของความเป็นสัจเทพเทียนฉี่จากหลิวเสวียอี้มาเป็นอ๋าวรุ่ยเผิงนะคะ มันก็ไม่มีขัดเขินค่ะ รู้สึกถึงความมี inner เดียวกันเลย อีกช่วงที่ยายชอบก็คือตอนที่พระเอกความจำเสื่อม แล้วกลายเป็นหนุ่มน้อยใสๆ อ๋าวรุ่ยเผิงก็เล่นได้น่ารักมากๆ ตาแป๋วแบ๊วมากค่ะ นอกจากจะตกนางเอกได้แล้ว ก็น่าจะตกสาวๆ ได้อีกกระบุงโกย เอาเป็นว่าใครชื่นชอบซีรีส์สายเทพเซียน เนื้อเรื่องสนุกครบรสมากๆ พระนางหล่อสวยชวนฝัน ตามไปชมกันได้เลย ที่ iQIYI จำนวน 40 ตอนจบค่ะ
สุดท้ายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย